สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคน บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาเก็บดูกปู่พี่น้องเอ้ย มาเก็บดูกเพราะว่าครบฮอดมื้อฮอดยามแล้วพี่น้อง 4 มื้อ พากันมาเก็บดูก เพิ่นสิใส่ไทยถาดเดียวกันบ่ติ
จักตัวนี้ก็ยันใส่ท่าเดียวกัน
เนาะ
ผัวกับเมียเนาะ
ผัวกับเมีย ไปเข้าไปเบิ่งไป
ไป
อ๋อ แต่มาฮ้อนแท้
กองโฟมมันแบบเห็นเฮาเห็นเขาเจ้าเอาใส่อันกระพุ้นนะว่ามา
กล้วยมาพี่น้อง เพื่อว่ามาคีบกระดูก ตามความเชื่อ ถ้าจับกระดูกแล้วแบบปลูกกินมันบ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ย
อย่านอนอยู่วัดนี่
อากาศคือฮ้อนกะด้อแท้ ฝนมาอีกแล้วเนาะ คิดว่า คันปานนี้
มันตกกันเนาะ ไผก็จะเอากะหลายคน
ลุงหลาดใส่นั่นนี่คือจ่อย ถ้าแม่นพุงออกนี่คือว่าหุ่นดีเลย
เฮ็ดเวียกเจ้าเนาะ ห้อยหมาเนาะ
บุเขาได้เซยเนาะ ใส่น้ำปานนี้กะ
หมดพวงน้ำมันนี่
แล้วสิขับรถไปไส
เข้าห่ม โอ้ โต คือว่าปัด
ไทยข้าว
ข้าวบ่นะ ข้าตลอดเนาะ นี่ครูสิเป็นผู้คีบก่อนพี่น้อง ทำพิธี
ไปนะแม่ เอา ห้องเวิดเลยเนาะ ผมลงห่อพาย ห้องยาวรอดพายเลย
ยากดอกคันแห้ว
ใส่โตเด็ดในเด้อลุงตาเอ้ย มื้อนี้มันสิออกโตใด
ป้ามี
มื้อแลงพอได้จักลังสองลัง
นอนบ่ทันพัน
ยากได้เดี๋ยวเรา
<laughs> เนาะ จับมาเลย
สัตว์แหล่งขลาด
บ่จักเลขดอก
โอ้ เราเหนียวเลขคือยังนี่ตัว มื้อนั้นเราเหนียวเลข เราแว่มึงซื้อเลขยังเราอะ เฮาว่าเลขซิง โอ้ย กูก็อยากซื้ออยู่เรา กูมักคือยังซิงเรา เฮาเลยซื้อแต่ 5 โมง ถ้ามาเอา 6 โมงบ่ได้ซ้ำ มาลุงเอ้ย ข้อยก็บ่ซื้อว่ะ กูก็บ่ได้ซื้อเราอะ เสียดายเด้เรา
เป็นไหมลูก
เอาญาติพี่น้องไม่ได้เข้าเด้อลูกเต้าก่อน เออญาติพี่น้องเก็บ
ขนาดมึงทำมาเสียประกันภัยแล้วยังเห็นเสียตะปาเต้นออกจากมึงเสือเฮาซื้อยังถือกบช่วงมัน
เฮ้
เออเฮาไป
โอ้เก็บแตะปาซื้อกบโลด โอ้
เอาบ่ซื้อกบได้เลย
กระดูกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เต้นเนาะ บานนี้เมื่อ
ยังบ่ซื้อเลขกันค่ะ
นั่นเขียนตะปาเต้นออกอีกจากสายอยู่เพื่อน
ซื้อเลขกันค่ากระทึกเลย
เขียนตะปาเต้นออกจากทุ่งแล้วเมื่อเพื่อน
ไปเจียบนะจ๊ะมันบ่เหมือนแนวไปเจียบจ้ะ เจียบข้าว พวกมันเละแล้วนะ
ง่ายเพเว่ครับแต่ผมพา ผมพาง่ายเพเว่
เราคนดู
ใส่กันกล้วยจีบพี่น้อง
คักแล้ว
แดดงามว่าซั่น งามแห้งจนว่า แดดงามว่าซั่น
มันงามเลยสิ รับหน้าใส่แดดเนี่ย
แดดงามนั่นนี่ดำหน้าบ่ได้เด้อ
ใส่
โอ้ยห้ามแกะ
คนตกใส่
แล้วบ่
กลางคืนมาเบิ่งแดงจึง มายามมื้อเช้าเหลือหน่อยเดียวนะต้นมัน
ฝนตกตึมๆขลดย่านน้ำหม้อ
ติดพื้นใหญ่เลยบ่มอดดอก
หายังเลยที่ทองค่ะ
ฝนตก
ฝนตกลิ้นจูดจูดยากกันบิดกันติดแล้วบ่
เด้อบาด
อยู่เฮือนเมียเด้อ
พอละเอื้อนมันหลาย
เอาลักหน้าขึ้นเด้อ ปวดหายังคือขักให้เยอะนี่นะเจ็บแอวเจ้าเอาอยู่ขอผู้เจ็บแอว หาแหวนเบิ่งผู้เจ็บแอวเจ้าขึ้นอยู่คนว่ามันเศร้าคนผู้เศร้าคนว่าใช่ไหม แม่นบ่เออ เอ้า เบิ่งเสาเจ็บแอวเด้
เพราะนั่นน่ะโอ้ย
เออเจ็บแอวเด้อนั่น
โอ้ย ไปดึงตัวมันสิขึ้นอะนะ
โอ้ ให้เสาเจ็บแอว เอ้า ไผเจ็บแอวขึ้นโลดบัดนี้
ไผก็เจ็บคือกันนั่นแหละ
แก้เคล็ดว่าซั่น
เออ เจ็บ
ผู้ใดมักเจ็บแอว เสาที่ดันพื้นไว้นะพี่น้อง
หอมมานะ
เอ้า เอาลูกผู้เจ็บแอว
ก่อนละว่าล่าง
น้ำเปล่า
โอ้ย น้ำหอมมันก็พอแห้งแล้ว น้ำหอมก็เอามาโลดสองตุกพุ้น
แต่ก็เคียนใส่คอโลดแล้ว เจ็บก้านคอ
หลายคนก็อยากล้างแล้วเฮ้ย น้ำหอม
กินล้างขึ้นเลย
มาจับ มาจับ
เออ
จับเลย
นี่ล้างเนี่ย มาที่ตัวเฮาเจ็บนี่เลย จับ จับ จับ
เจ็บแอวคือกันนี่ตัวเลย
ต้องเฮ็ดเจ็บแอวล่ะ เราบ่เห็นหน้าเราเจ็บแอว
ม่วนเด้อ
เจ็บแอวฮะ เรื่องมันเจ็บแอวตื่มเด้อ
โอ้ เอาลงเสือก่อนเมื่อแลงนี่เศร้าเลย เออ
หญ้าเฮาน่ะจนสิบ่ได้ อันนี้ก็
จับต่อบัด
ดึงบ่ขึ้นเลยนะ
แม่นบ่ครับ บ่ขึ้น
ดึงบ่ขึ้น
เจ้าน่ะ โอ้ บ่ขึ้นเลย
เอาคักๆ ดึง สิขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้น
ขึ้น ขึ้น
โอ้ เท่ากันยากเติบ
ส่งการบ้าน ภรรยาดีๆ
แล้วบัด เอาไปบัดนี้
ล้างกระดูกด้วยน้ำหอมพี่น้องเอ้ย น้ำหอม
มันปั้นฮุบยังแล้ว
แล้วเอาเข้าบาดเดียว
เอาเข้าบาดเดียว
ปล่อยหลังไปเกียบเสร็จ เอาไปล้าง ไปล้างลูกหลาน ให้เขาสะอาด พูด ไป
เอาล้างลูก
นี่พูดไปล้างนะแม่ ล้างนะบ่ หาจะได้ล้มนะ ปลาเก่าเด้อ
บ่ล้ม บ่ล้ม บ่ล้ม
ล้างให้ปอดีสีเกลี้ยง เกิดสนาสะในกา ให้เป็นผู้จบผู้งาม ผู้เกลี้ยงผู้ขาว บ่ให้มีพยาธิพะเยา
กำลังล้างพี่น้องเอ้ย
โอ้ย พ่อคำยังบ่ติดตั้งตู้ จะเอาเข้ารถด้วยบ่
แต่โตมันคุ้มในท้องเฮา
น้ำลงซ้ำบ่แน่ มันลงแล้ว
จับแห้งๆ ดึงแห้งบาด เออ
จะแม่นปั้นตัวเนาะ
ในบ้านข่อยนี่เนาะ
เจ้าเขาสิญาติกันทำ
เอ้า ในบ้านข่อยเขาเจ้าใส่เจ็บแม่เขาเจ้าญาติกันเอาขึ้นอย่างนี้นะ อยู่ในบ้านนะกันอันล่างนี่
คนเฮานั่น เดี๋ยวว่าฟังว่า คนที่ได้บ่กินดิบ
แม่น แม่น
แม่น ว่าเป็นนั่นโรคมันไว้ เพราะว่าในพยาธิเฮานี่พาเนี่ย บงนะมันบ่ได้กินใบไม้เนาะมันก็สิทำเฮ็ดนั่นนั่นนี่ ไงมันเลยสิตายตรงไม้นะ ก็ได้มันมีใบไม้หลายแล้วมันได้กินมันก็บ่ตายคือเฮาได้กินที่ดิบก็ตาย ที่กระตุกเจ้าห้องในท้อง บ่กินดิบเขานี่หอยเอาได้
เอาออกก่อนนะเฮ้ยมันตีนั่นเล็กขยะนี่นะมันได้มันเอาน้ำมาตั้ง เขาเอาออกมาพี่นะมันงานได้เอา เขามาตั้ง
ขึ้นทางนี้เข้าไปก็บอกมันอยู่ที่เลี้ยวซ้าย
สิเป็นหูป สิเฮ็ดเป็นหูปคนพี่น้องแล้วก็สิใส่แห้ว ดึงขึ้น
โทรศัพท์เอาเด้อใครอยากได้
<laughs>
เป็นหัวลงตะเวนตกกว่านี้เนาะ ห่วยเนาะ
ได้แม่แล้วเอาแหวนแล้วเด้อ
บ่ได้เฮียงเลิกเดือดติ
เฮ้ยปินหัวอยู่พี่ไหนเห็นตัวหัวนะ ปินหัวลูกใต้ไหน
เฮ็ดหัว
ปินหัวลูกตะเวนตก
หัวอยู่เทิงไหน
โอ้ยเห็ดมันคือ
หัวกลับหลังบ่
เห็ดมา
เฮ็ดหัวกลับหลัง
เมื่อมันพอดีไปหัวนะต้น โน่นมาโอ้ยโน่นบ้าน
หมอปินกลับปินกลับกลับแล้วเหมือน
ไปในตัว เขาบ่อยู่ มันทำ บ่มี น้ำกระโดดได้เหยียบ ลงน้องหม่วงอยู่แบบนี้
กล้องบ่เฮ็ดง่ายก็ได้
นี่เป็นหก
เบิ่ง
คือขากเลยอันนี้พอดี ตามเนาะ
ได้เอามาเหมือนกันเหี้ยวมา
กำลังตามพิธีพี่น้อง นี่สิเป็นกองฟอนเมียเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมานังอุตนาโทจติริยัญจะอาสัมปตังอาเวลังอาสัมปตังติตัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสามิคตามิโตเอตังสติงอาทิตยาพรหมเมตัง Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Ayaṃ attamabhāvo nāmarūpaṃ dukkhaṃ aniccaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kāyakammaṭṭhānaṃ bhāveti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Maranti ca mariṃsu ca marissare tatheva.
สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว
อย่าฟ้าวไปนะ อย่าฟ้าวไป แก้น้ำยา แก้น้ำยาก่อน
ย่านสิเป็นน่ะ เอ้า ไฟไหม้ซิเด้อ
ไฟ
หือ
มันกิน
เอา จมแล้วหัวดูกมัน พาเข้ากันถือไปเด้อ สาด
เลี้ยวกลับมา
เป็นนางย่อที่
เอาไปเข้าธาตุพี่น้องเอ้ย ตามฮีตคองประเพณีที่เพิ่นเฮ็ดกันมาแบบนี้แหละพี่น้อง
ไปบ่ พาเข้าดีคือได้ดิ
อันนี้สีตะวัน
เพิ่นทำพิธีเอาดูกเข้าธาตุพี่น้องเอ้ย เอาเข้านำกันกับเมียเพิ่น เมียเพิ่นเสียได้ 5 ปีแล้ว เอาดูกเข้าธาตุแล้วพี่น้อง
หลุมบ่ หลุม
เจ็ดตัวนั้นก็ได้ แต่งกันในเจ็ดตัวเก่าก็ได้
โอ้ย หลุมเลย
30-40 เซนของคน
กูเห็นถ่านเอาบ่คำ
เฮ็ดเฉพาะอยู่แล้ว
ประตูเฮือนเราจิกปูนคักแน่เซ็ตเวลาสิไปใช้บ่ได้เราสิด่า
แล้วก็เปิดเอาเลย
เปิดได้เขาใส่กุญแจเฮือนมึงบ่มีดอกกูจะได้เฮ็ดใหม่
โอ้ยมันสิยะ
จิกไว้จนบ่มีฮู้เลย
เดี๋ยวบอกเขามาอยู่เนาะ แล้วฟังอึกทึก เพื่อนกันเลยเศรษฐีกัน
เรียบร้อยพี่น้อง ลาแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย